รู้ไหมใครเอ่ย เด็กน้อยสามคนนี้เติบโตมาคือนางเอกตัวท็อป วันเด็กปีนี้ขอพาย้อนวัย เปิดภาพวัยเด็กของสามดาราสาวตัวท็อประดับแถวหน้า ที่บอกเลยล่ะค่ะว่า ออร่าสตาร์มาแต่ไกล หน้าเป๊ะตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการ โตขึ้นยิ่งสวยยิ่งปัง สมกับคำว่าของแท้ตั้งแต่เด็ก เราจะพาไปส่องสามดาราสาวตัวท็อประดับแถวหน้าที่บอกเลยล่ะค่ะว่าหน้าตาดีมาตั้งแต่เด็ก โตขึ้นยิ่งสวยยิ่งมีคุณภาพ สมมงทุกตำแหน่งค่ะ คนแรกเลยนะคะ เริ่มที่อ้ำพัชราภาค่ะ ความสวยคมและออร่าซูเปอร์สตาร์ฉายแววตั้งแต่วัยเด็ก โตขึ้นยิ่งตอกย้ำตำแหน่งนางเอกตัวแม่ของวงการ สอง ใบเฟิร์นพิมชนก หน้าใสแบ๊วตั้งแต่เด็กโตมาสวยหวานมีเสน่ห์พ่วงฝีมือการแสดงระดับคุณภาพอีกด้วยค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ เอมมี่มรกตค่ะ โครงหน้าดีตั้งแต่วัยเยาว์ก่อนจะเติบโตมาสวยเป๊ะ จนคว้ามงกุฎ Miss Thailand Universe ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ทั้งสามท่านนี้นะคะ คือเครื่องพิสูจน์ว่าการจะเป็นตัวแม่ในวงการได้นั้น ความสวยเพียงอย่างเดียวอาจไม่พอ แต่ต้องมีเสน่ห์เฉพาะตัว และพัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งด้วยค่ะ วันเด็กปีนี้จึงเหมือนเป็นการตอกย้ำว่า เด็กหญิงตัวเล็กๆในวันนั้น คือแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยในวันนี้ ว่าหากมีความฝันและมุ่งมั่น ก็สามารถก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดได้เช่นกันค่ะ เห็นภาพแล้วต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าของแท้แน่นอนจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ออร่าความสวยของทั้งสามท่านก็ยังคงทำงานหนักเหมือนเดิมเลยจ้า